สืบสารทำรงไทยด้วยใจพักสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสารทำรงไทยด้วยใจพักนะคะรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะวันนี้ดิฉันฐานุตรานะคะจะพาไปเที่ยวทางใต้นะ แลฟาร์มตัวอย่างที่ใต้กันวันนี้ค่ะเราจะเดินทางไปที่จังหวัดพัทลุงค่ะไปพูดคุยเพิ่มเติมนะคะกับชาวบ้านที่ได้เรียนรู้จากฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถที่บ้านครองชีพอําเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงค่ะตอนนี้นะคะอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วคุณสุพัตยาขุนไยชิดชาวบ้านที่เรียนรู้ดูงานนะคะแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัว เองแล้วก็ครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะพี่สุพัทยาสวัสดีค่ะค่ะต้องถามอย่างนี้พี่สุพัทยาหรือพี่มาดเรียกพี่มาดล้วกันเนะค,ะ,ะค่ะอะค่ะพี่มาดคะก่อนหน้านี้เนี่ยประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะก่อนหน้านี้ก็ทําทงานอยู่ที่กรุงเทพอะกาะที่บริษัทแห่งเหนือะคะ่ะอื ทำงานอยู่ในบริษัทที่กรุงเทพแล้วเป็นยังไงคะรายได้เป็นยังไงบ้างรายได้ก็บอได้ค่ะเดืนอนประมาณเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นนะคะอืประมาณเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นแล้วทําไมถึงกลับมาอยู่ที่บ้านที่พัทลุงล่ะคะกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรแบบนี้ล่ะเมือ่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าบริษัทที่ทําอยู่เกิดภาวะเศรษฐกิจขาดทุนเรงเงี้ยค่ะทำให้บริษัทผิดตัวลงไปก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ อืมเหมือนเราทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วบริษัทปิดตัวไปเราก็ตกงานโดยปริยายเลยว่าอย่างนั้นใช่ค่ะอืมเลยกลับมาที่บ้านดีกว่าแล้วตอนแรกกลับมาตั้งหลักที่บ้านนี่คิดว่าจะทำอะไรอะคะตอนแรกก็ไปสมัครงานอยู่ที่อ่าอำเภออันใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะค่ะแล้วก็ได้งานเลยด้วยแต่เอินว่าช่วงนั้นที่ไปสมัครงานเกิดเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนเยอะเขาวางระเบิดลงที่อำเภออันใหญ่เยอะถึงไม่กล้าไปทำอากาศเสี่ยงต่อ ชีวิตเลยก็เลยว่าเอออยู่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เลยไม่ไปละไม่ไปละหาดใหญ่<ช>อยู่พัทลุงดีกว่าใช่ค่ะอืมแล้วทีนี้พออยู่พัทลุงแล้วเราจะทํายังไงต่อละในเมื่อไปสมัครงานไว้ที่หาดใหญ่ได้แล้วแต่ไม่ไปทําแล้วที่บ้านเราละมันมีงานรองรับไหมคะที่บ้านก็มีอะค่ะคือ,อ,อแม่จะปลูกผักที่บ้านนะคะก็เลยช่วยกันปลูกผัก แล้วก็อย่างแม่ก็ทํางานอยู่ในโครงการฟาร์มตัวอย่างด้วยอะค่ะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาค่ะเดีวทุกวันเราต้องมารับแม่มาส่งแม่ที่ทํางานทุกวันอะไรเงี้ยค่ะที่ฟาร์มตัวอย่างเราก็เลยมีความคิดว่าเออบางวันนียเราว่างอยู่ทําไมเราไม่ทดลองมาฝึกอาชีพในฟาร์มดู<ๆ>เผื่อได้ไปทําที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะอืมค่ะก็เลยเริ่มจัดทดนั้นใช่ค่ะอืม แล้วได้ลองเข้าไปเรียนรู้ดูงานจากฟาร์มเดินเข้าไปขอว่าจะมาเรียนตรงนั้นตรงนี้หรือว่ายังไงคะสมัครยังไงอ๋อบางิีแม่แม่ก็ทนาในนี้ด้วยแล้วก็แม่แม่ก็บอกเออเรามาลองสิแล้วผู้จัดการเขารู้จักกันด้วยเพราะเป็นคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้จัดการฟาร์มตุยาค่ะอืมก็เลยเรามาสมัครด้ว่าหนูขอฝึกงานทํางานสักพักหนึ่งช่วงที่ว่าเออจะหางานใหม่อะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ะเลยได้ทํางานที่กิจกรรมพร้อเหตุอะค่ะ ๋อเราไปอยู่ผนแผนกเพาะเห็ดใช่ค่ะค่ะแล้วแล้วก่อนหน้านี้ทําการเกษตรเป็นไหมคะเพาะเห็ดนี่เคยทดลองมาหรือ,อยังไม่เคยทําเลยค่ะเริ่มต้นหนึ่งเลยค่ะนับหนึ่งใหม่อืมค่ะใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างตอนแรกที่ที่มาเรียนรู้เรื่องของการเพาะเห็ดมีความรู้สึกแหแม่มันยากไหมหรือว่าว<ะ>มันมันมีเคล็ดลับอะไรยังไงก็ก็มาวันแรกก็ยากเหมือนกันไปวิถูกทำอะไรก็ไม่ถูกแบบ คือไม่เคยไม่เคยทํางานแบบด้านกเกษตรอะไรเงี้ยค่ะก็งงๆบ้างแต่พอผ่านไปมาณสักอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะทาได้เริ่มจะเข้าใจในสิ่งที่การทำพ่พเห็ดเป็นยังไงต้องทํายังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมก็คือได้ความรู้ใหม่นับหนึ่งกันใหม่เยอาทิตย์เดียวเองเหรอเร็วจางเก่งนะเนี่ยอาทิตย์เดียวเรียนรู้ได้ละอาทิตย์เดียวค่ะอืมค่ะแล้วหลังจากเรียนรู้เรื่องการทําเห็ดมีไปทําอย่างอื่นอีกไหมคะเรียนอย่างอื่นด้วยไหม ่อยูใก็มีมีมีก็มีไปไปเรียนเป็นปลูกผักไฮโดรโปรนิกอะค่ะอืมค่ะค่ะแล้วก็ไปช่วยงานประมงบ้างในการเอ่เอพ่อไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคนละด้านเลยนะจากผักไปเป็นปลาเลยนะ ใช่ค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วในฟาร์มมันมีความหลากหลายใช่ไหมคะไม่ใช่มีแต่เฉพาะพืชเท่านั้นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ให้ให้พี่มาดเล่าให้ฟังหน่อยสิแผนกต่างๆที่อยู่ในฟาร์มมันมีกิจกรรมอะไรบ้างอะคะเผื่อคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้เขานึกภาพไม่ออกเออมีโครงการความตัวอย่างนะคะเราจะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านทุกด้านนะคะจะมีตั้งแต่ประมงม,มีการประมงมีการพเ,เพาะเห็ดพืชผักมีไม้ผลนะครับ มีมาข้าแล้วก็จะมีการตลาดการเปลรูปแล้วก็จะมีคือสุดท้ายคือการทาน้ําหมักคือแล้วก็ปุ๋ยชีวาภาพใช้เศษอินทรีอ่ะค่ะอืมโอ้ใช้เกษตรอินทรีย์เป็นก็คือเรียกว่าฟาร์มแห่งนี้ปลอดจากสารพิษว่าอย่างนั้นเถอะใช่ค่ะอืม,อมค่ะเอาในฐานะที่คลุกคลีแล้วก็ทํางานอยู่ในฟาร์มพอมาสมัครเรียนในเรื่องของการทำเห็ดหลังจากนั้นเราก็เป็น เรียกว่าเป็นลูกจ้างประจําของฟาร์มแห่งนี้เลยไหมคะใช่ค่ะก็อยู่มาตั้งแต่เนี่ยค่ะตั้งแต่ปี50จนถึงปัจจุบันเลยค่ะอืมแสดงว่าที่นี่เนี่ยต้องมีอะไรดีแน่เลยให้พี่มาลงยกตัวอย่างให้ฟังสิทำไมาอยู่อยู่ทํางานในฟาร์มแห่งนี้เป็นระยะเวลายาวนานมันมีข้อดีอะไรบ้างการที่เราทํางานอยู่ที่เนี่ยค่ะคือม,มันเราได้อยู่กครอบครัวค่ะไม่ไม่ต้องไปทํางานไกลนอกบ้าน เสี่ยงกับการเดินทางการบางทีอุบ kind of ัติเหตุเกิดขึ ja ้นได้ถ้าเกิดเราเดินทางไปสนา์ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนเราอยู่ที่บ้านเราได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะโอแล้วก็มีแบบมีความสุขแบบเศรษฐกิจพอเพียงมีอากาศที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีอาชีพเสริมมีรายได้พอพอมีพอจ่ายค่ะแล้วก็มีงทอมไปด้วย อมีเงินออมด้วยก็คือแสดงว่านอกจากเออ่เป็นลูกจ้างประจําอยู่ในฟาร์มแห่งนี้เรายังต่อย,ยอดเอาความรู้นี้กลับไปทําที่บ้านด้วยเหรอคะพี่มาดใช่ค่ะก็าํากิจกรรมเพาะเห็ดเนี่ยค่ะกลับไปทําที่บ้านค่ะอืมค่ะโอใช้พื้นที่เยอะไหมที่บ้านอะ่ะไม่เยอะค่ะพื้นที่ประมาณเอ่อครึ่งประมาณหนึ่งงานนะคะค่ะก็สามารถทําโรงเพาะเห็ดได้แล้ว ใช่ค่ะอเดี<ต>๋ยวก็ทำแบ<ด>็ดครัวเรือนะคะคือพ่อแม่ที่อะไรเนี้ยได้ช่วยกันในครัวเรือนนะคะอืมค่ะเป็นอุตสาหกรรมเป็นกิจกรรมในครัวเรือนว่าอย่างนั้นเถอะใช่ค่ะแล้วเหตุตรงเนี้ยเวลาเพาะเพราะเหตุอะไรบ้างคะอืมส่วนมากที่บ้านจะเพราะหเห็ดนางฟ้าค่ะอืมเป็นส่วนใหญ่เพราะว,าว่าตลาดต้องการนะคะมันเห็ดโจยน่าจะออกตลาดยากหน่อยนะคะค่ะอ๋ออันนี้จะขายดีกว่านะที่ตลาดต้องการ ใช่ค่ะแล้วแล้วเราเอาไปวางขายยังไงคะหรือว่ามีคนมารับซื้อถึงที่บ้านเลยหรือว่าตอนเช้าจะต้องเก็บแล้วก็ไปขายที่ตลาดยังไงแบบไหนมงหนวนจะขายแล้วก็จะมีแม่ค้ามารับที่บ้านแล้วก็ตอนเย็นหลังจะเรื่องงานหนูก็จะทํามสูงไปขายปลีกตามบ้านต่างๆในหมู่บ้านนะคะโอ้โหมีทั้งแบบว่ามารับเองแล้วเราก็เดินไปหาลูกค้าเองด้วยใช่ค่ะ,ะไรายได้ดีแน่เลยแบบนี้ ก็พออยู่ได้อากาคือไม่ไม่ลําบากค่ะอืมนะคะก็คือเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกทางหนึง่งใช่ค่ะค่ะแล้วทีนี้นอกจากเรื่องของการเพราะเหตุเรากลับมาในฟาร์มกระโดดกลับมาในฟาร์มมาดูกิจกรรมหน่อยในฟาร์มแห่งนี้ค่ะถ้าพูดถึงผลผลิตที่โดดเด่นนะคะที่มีชื่อเสียงของฟาร์มที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายออกสู่ท้องตลาดเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะพี่มาด ที่ออกของตลาดมากที่สุดก็จะเป็นข้าวสังเหนออะค่ะเป็นข้าวสังเห็จที่มีชื่อในอำเภอบางแก้วของจังหวัดพัทลุงผ่ะและเป็นข้าวสังเห็ือที่มีรสชาติไม่เหมือนกับอำเภอดื่นค่ะอ้อแต่ละอำเภอรสชาติไม่เหมือนกันด้วยใช่ค่ะมันอยู่ที่สภาพดินสภาพอ,อากาศด้วยอะค่ะที่ที่พัทที่บางแก้วเนี่ยมันจะเป็นดินเห,เหนียวปนทรายอะค่ะถึงรสชาติมันจะเหนียวเลยนุ่มอร่อยอะค่ะอืม มีความนุ่มความเหนียวของเนื้อมเมล็ดข้าวแบบนี้เหรอคะใช่ค่ะเวลาเราเอาไปหูเลยเนี้ยมันจะเป็นเหนียวมันจะนุ่มแลวมันจะหอมและอร่อยค่ะซึ่งแตกต่างจากที่อื่นค่ะค่ะแล้ว,แล,วแล้วตัวข้าวสังยุเนี้ยนอกจากที่เออรับประทานเป็นข้าวที่หงุงสุกร้อน,อนๆแบบเนี้ยมันมีการแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วยไหมคะพี่มาดม,มีมีค่ะ เพราะส่วนมากที่ทมตัวอย่างเคยเปรียบปก็จะเป็นข้าวกล้องงอกข้าวสังหยุดแล้วก็มีน้ำข้าวกล้องค่ะแล้วก็มีข้าวเปลี่ยนข้าวสังหยุดค่ะอืมเป็นทําเป็นขนมได้ค่ะแล้วก็มีข้าวตังด้วยค่ะพูดจะเริ่มหิวเลยเนี่ยข้าวตังเลยค่ะหลายชืิอสามารถเปรียบรูปได้หลายหลายแบบค่ะอืม แปลรูปได้หลายแบบก็คือเอามาต่อยอดได้นอกจากขายเป็นข้าวสารเพื่อเอาไปหุงเป็นข้าวสวยแล้วอ,อืเรียกว่ามีมีเขาเขามีการต่อยอดมีความรู้มาสอนให้เราทําขนมไปด้วยว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะใช่โอเป็นที่ต้องการของตลาดไหมคะผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ ก็เป็นเป็นที่ต้องการไปนะคะเป็นของโอทอปของจังหวัดพัทลุงอยู่เหมือนกันค่ะอืมเป็นของโอทอปถ้าอย่างนั้นใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะถ้าอยากทานข้าวอร่อยอร่อยหอมหอมนุ่มๆแล้วมีประโยชน์อย่างข้าวสังยดน,นี้ต้องไปติดตามผลิตภัณฑ์โอทอปของอำเภอบางแก้วเนาะรสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นค่ะอืมค่ะแล้วอย่างนี้พี่มาดก่อนหน้านี้สองสมปีที่ผ่านมาช่วงโควิดสิบเก้าอะค่ะ ที่ผ่านมามีความยากลำบากในการทำงานไหมคะทางฟาร์มตัวอย่างได้มีส่วนช่วยผู้ที่ประสบปัญหาหรือว่าช่วยเหลือชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 บ้างไหมคะเหมือนคุณงานที่ทำงานในฟาร์มตัวอย่างก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเพราะเราทำงานไปตลอดเพียงเดียเราต้องดูแลตัวเองคือใส่เมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆส่วนคุณงานที่ด้านนอกเหมือนคนงานที่บางคนตกงานกลับมาบ้าน โครงการความตัวอย่างเขามีโครงการทฤษฎีใหม่ของสบ,บัทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอะค่ะค่ะให้โอกาสคนที่ประสบปัญหาโควิดอะเข้ามาทํางานในโครงการโครวิดเป็นก็นเรียกว่าเอาปลี่ยนทฤษฎีใหม่หรือโครงนาโบดีลอะค่ะเพื่อได้มีรายได้มีเงินจ่ายในช่วงโควิดอะค่ะอืมเป็นเป็นส่วนที่รับเพิ่มเติมเข้ามาให้มาทําเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ของโครงการ ใช่ค่ะค่ะแล้วตอนนี้ยังทํากันอยู่ไหมคะสําหรับใครที่ตกงาน<ม>แล้วกลับมาอยู่บ้านอ๋อยังมีอยู่้องมีอยู่บ้างค่ะแล้วส่วนมากคือบางคนเขาก็พอว่าหายจากภาวะโควิดเัืองนั้นเขาก็กลับไปทํางานประจํากันนะคะอืมค่ะตอนนี้สถานการณ์ <c oughs> เริ่มคลี่คลายแล้วอนะเนาะก็จะกลับไปประกอบอาชีพเดิมได้แต่ก็ได้ทักษะตรงนี้ไปเป็นอาชีพเสริม ใช่ค่ะค่ะพี่มาดแล้วถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรแบบนี้ล่ะคะพี่มาดคิดว่าพื้นที่บ้านเราที่บ้านครองชีพที่บางแก้วพัทลุงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้สดอดท้าเกิดว่าไม่มีโครงการของของสมเด็จพระนางเจา้าพระราชินีถตก็คงจะเป็นพื้นที่นาค่ะคนสวนใหญ่ก็จะทานาทาสวนยางสวนปาล์มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลี้ยงงวหลังจากาทํานาเสร็จ่ะค่ะอื mm hmm. เลี้ยงวัวนี่คือจริงๆแล้วพื้นที่ที่บางแก้วเนี่ยแต่ดั้งเดิมคือทํานาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะทํานาหลังจากทานาก็าก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้เลี้ยงวัวค่ะอืมค่ะปรุงดินด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินเข้ามาให้ความรู้ค่ะในการพัฒนาเอดินหลังจากเราปลูกแล้วเหมือนเราเราปลูกปลูกข้าวแล้วเราจะปลูกอะไรต่อเพื่อบำรุงดินอะไรเงี้ยซึ่งได้ความรู้เพิ่มขึ้น ทำให้ดินที่นี่มีสภาพี่ดีขึ้นนะคะอืมก็สามารถดําเนินการต่อยอดได้จากนาข้าวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมีพืชผั<ด><า>กหลังนารับประทานได้ค่ะอ,อืมค่ะแล้วผลผลิตที่อยู่ในฟาร์มล่ะคะถ้าไม่ได้พูดถึงผลผลิตจากที่บ้านเราเนาะอย่างของพี่มาดที่บ้านเนี่ยปลูกเห็ดก็เอาไป จำหน่ายที่ตลาดช่วงเช้าไปขายเ้ชาวบ้านต่างๆแต่ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นภายในฟาร์มตัวอย่างล่ะคะพืชผักต่างๆตรงนี้จะมีไหมคะสั่งสินค้าขึ้นมาเราก็ไปส่งให้ในตลาดบางแก้วแล้วก็บริเวณใกล้เคียงแล้วก็มีการขายปีดตามเทศบาลอบตโรงพยาบาตลบบาต่างๆที่อยู่ต่ออำเภอบางแก้วอะคะ่ะไปในน้ำผลผลิตของฟาร์มตัวอย่างมีแพ็คเกจมีอะไรไปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอืมค่ะอ่ะก็ก็ถือว่าเป็นการสร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษแล้วก็ไปจำหน่ายในพื้นที่รอบๆอบใช่ค่ะในแต่ละช่วงเวลานี่ผลผลิตได้เยอะไหมคะช่วงนี้ช่วงนี้จะได้เยอะหน่อยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ช่วงที่ว่าต้นต้นปีค่ะประมาณมกราคุมพาฉะนั้นผลผลิตจะน้อยเพราะฝนตกเยอะจะให้ผลผลิตเสียหายเยอะเอาช่วงต้นช่วงต้นปีฝนตกเยอะเหรอคะ เอาช่วงนี้ฝนไม่ลงเหรอตลอดทั้งปีเลยค่ะตกน้ำแก็หมูกะลามาคือเพิ่งมาหยุดเนี่ยค่ะช่วงประมาณเออเนี่ยต้นเดือนสิงหาเนี่ยเพิ่งได้หยุดอากาศเพราะว่าฝนตกมาเรื่อยๆเลยค่ะอืมค่ะแสดงว่าช่วงช่วงกลับกลายเป็นว่าช่วงหน้าฝนในภาคใต้ที่พัทลุงตอนนี้คือฝนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผลผลิตไม่เสียหายใช่ค่ะช่วงนี้ฝนไม่เยอะได้ผลผลิตออกไปเยอะ แต่ว่าประมาณสักประมาณเดือนตุลาเป็นต้นไปผลผลิตจะน้อยลงเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนเนี่ยฝนจะตกมาเยอะอะค่ะอืมฝนชุกเป็นช่วงช่วงนะป่ะพอจริงๆภาคใต้บ้านเราน,นี่ฝนแทบจะตลอดทั้งปีอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเป็นช่วงมากช่วงน้อยแค่นั้นเอง ใช่ค่ะค่ะแล้วพอพูดถึงเรื่องของผลผลิตต่างๆที่เราจำหน่ายออกไปแล้วรายได้ที่กลับเข้ามาในฟาร์มตรงนี้ก็จะมาเป็นค่าแรงใช่ไหมคะเป็นเงินเดือนของลูกจ้างที่อยู่ในฟาร์มใช่ค่ะอืมค่ะตอนนี้มีมีคนทำงานอยู่กับทางฟาร์มตัวอย่างเยอะไหมคะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสิบสองคนได้ค่ะเพราะว่า ป็นงานเหมือนบางคนอ่ะเขาอายุเยอะเขาก็อไปทำงานของตัวเองที่บ้านเหมือนก็เสียณตัวเองไหมคะ๋อแล้วอย่างนี้เรามีการต่อยอดให้คนรุ่นใหม่ไหมล่ะพี่มาสมีคนรุ่นใหม่เรียนอยู่แต่ว่าโอกาสที่คนเข้ามาน้อยอะค่ะเพราะส่วนมากเขาจะคือพ่อแม่เขาจะทําไว้ให้ก่อนนะคะเหมือนทําสวนยางสวนปลาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอาะเขา เขาเรียนจบเขาก็ทํางานที่พ่อแม่เขาสร้างมาไห้เ่างนี้ป่ะอืมแต่ก็อาจจะแบบว่ามาเอาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็กลับไปทําที่บ้านตัวเองไม่ต้องมาทํางานในฟาร์มแล้วใช่ค่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้มีการเรียนรู้มีเด็กๆน้องๆหนูๆเข้ามาเรียนด้านการเกษตรในในที่ฟาร์มแห่งนี้บ้างไหมคะมีค่ะมีเอ่อเด็กวิทยาัรเกษตรของ ของแต่ละที่แต่ละราชพัฒน์อะค่ะมามเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนาฝึกงานค่ะแล้วก็มีน้องๆนักเรียนประถมเด็กมัธยมมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการพ่อเหตุการณ์ประมงกลับไปเหมือนกันค่ะอื ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบางแก้วนะถ้าใครสนใจถ้าอยากไปเรียนรู้ด้านการเกษตรนะคะไปดูวิธีการเพาะเหตุวิธีการเลี้ยงปลาอะไรต่างๆก็มาได้ที่ฟาร์มตัวอย่างที่บ้านครองชีพแห่งนี้นะคะต้อนรับยินดีต้อนรับใช่ไหมพี่มาด ค่ะยินดีต้องรับเรียฝุดงานให้ฟรีไม่มีใครใช้จ่ายดรนจิ้นค่ะอืมค่ะเอาละค่ะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วถึงช่วงท้ายของรายการอยากให้พี่มาศฝากอะไรไว้น,นิดนึงในเรื่องของการทําการเกษตร คือสามารถเป็นอาชีพที่เราเลี้ยงตัวได้แล้วก็สามารถอยู่ในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนอยากให้ยืนยันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k i พระบรมราชินนาี่บ้านคลองที่แผงนี้ค่ะอยากให้น้องๆหันกลับมาแบบสำนึกบ้านเกิดให้กลับมาทำเกษตรบางครั้งเราทำงานในเมืองคือเมื่อถึงอายุครึ่งหนึ่งเหมือนประมาณอายุสักสามห้าสี่สิบนี้เราทำอยู่ได้ แต่เมื่อเลยอายุไปหน่อยนึงเราก็บริษัทก็เริ่มที่จะลดง,งานลงเราก็ต้องถ่ายเทเราออกมาถ้าเกิดเรามาสร้างอาชีพตัวเองเราอยู่ได้ตลอดแล้วเราก็มีอาชีพเสริมรองรับเราและอยู่ในสภาวะที่ว่าอากาศบริสุทธิ์มีไรายได้มีอาชีพเกษตรที่เราเลี้ยงตัวเองได้แถมมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าอยู่ในเมืองอแล้วก็เรามีไรายได้จากการเกษตรคือ ยังไงก็โอแกนีกอ็ค่ะคือปลอดสารพิษต่อร่างกายเราค่ะแล้วเราสามารถเอรับประทานด้วยความที่ว่าปลอดภัยนะสำหรับตัวเรารับเราไปอยู่ในเมืองบางครั้งอาจจะไม่ปลอดภัยได้จะมีสารพิษปนเปื้อนอยู่ในอาหารต่างๆอืมค,ค,ค่ะแล้วทำไมแบบเหมือนเราอยู่บ้านเรามีรายได้เสริมราอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรย่างเงี้ยค่ะค่ะได้ดูแลลูกค่ะทำไมคือ การทำกรเกษตรถึงจะไม่ไม่ไม่ร่ำรวยแต่ว่าเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครได้ค่ะค่ะอันนี้เป็นคํายืนยันจากหนึ่งในผู้ที่เรียนรู้มาจากฟาร์มตัวอย่างนะคะที่บ้านครองชีพอําเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุพัทยาหรือพี่มาดมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะนนค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร,รอค่ะ w w w r d p b g o t h นะคะติดตามรายการสืบสารทำรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ในครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้ล่ะค่ะแต่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สำนักงานกปรอร่วมสืบสารงานพระราชดำริ